ยัง
มันจะเอาช่องไหนกัด เฮ้ยอยู่แล้ว
อยู่แล้วอ้าวอยู่แล้วเนี่ยตายแล้วอยู่
เออ <laughs> สงสัยเลย ตายแล้ว
เวนนะ อ้าวตาย โอ้ โหหลับ
ไซส์ไหน gripper ป่ะ
ฮะ
gripper ไหม ลากขึ้นได้ป่ะ
ลากขึ้นเลย
<laughs> มีสงสัยด้วย
เรียกว่าไม่โดน ตีอะไรวะเนี่ยคุณเนี่ย
น้าตีเหยื่ออะไรอ่ะ
อย่าป้อมไหมครับ
<laughs> ตายแล้ว
เสร็จโจรครับ
ไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่นะ
น่าสี่หรือห้าโลนะตัวนี้
สี่ห้าโลได้อยู่
อืม ครับออจำ ตีตื้ออย่างเดียวเลยครับ เข้าบัว เขย่าเขย่าบนใบบัวครับออจำเนี่ย กับนี่ฮะ ไซส์ดูข้างนี้ป่ะ ใหญ่ท่าหาย มาแล้วครับ ชะโดปีนี้ของเรากับออจำเนี่ยฮะ ใหญ่มาอีกแล้ว สวยงามทีเดียวครับ โอ้ ก็ ไม่ต้องสืบนะครับว่าปลาอะไร เห็นเห็นอยู่
อืม
ปลาชะโด
ไป
แน่นอนครับ ไล่กันมาตามกันมาพักแล้ว โอเคครับ เยี่ยมยอด สุดยอดจริงครับ เยี่ยมครับออจัม